ความหมายของคำว่าบ่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาป แล้วมันบ่ได้เกิดอยู่หม้องอื่นเด้อบุญเรื่องบาป มันเกิดอยู่ที่ใจเรา มันตายอีกแล้วน้อไลฟ์สดไปไลฟ์ลืมปิดไมค์คุยนำหมู่เจ้าเสย เขาเปิดเพลงฟัง วัดสะพังทองเคยไปบ่ อยู่ไส บาดนี้ผมสิปิดเสียงเด้อ สิถามอะไรก็ถามมาเด้อ สิฟ้าวตอบ คร้านเข้าไปลบคลิปบ่แม่นหยังดอกคร้านเข้าไปลบเสียงออก แต่มื้อไลฟ์มื้อก่อนนี่ติดมา3เพลง ไลฟ์มื้อถัดไปติดมาโลสิแม่นโลโก้สินค้า ต้องได้เข้าไปแก้ไข เพื่อว่าให้รายได้มาเข้าเจ้าของบ่ให้รายได้ไปเข้าเขาผู้เจ้าของลิขสิทธิ์ ผมขอปิดเสียงเด้อ ศรีสมเด็จ วัดสะพังทอง อำเภอศรีสมเด็จ คุ้นๆน่าสิบ่เคยไปแต่ว่าน่าสิเคยขี่รถผ่าน เพราะว่าศรีสมเด็จผมไปไหว้เจดีย์วัดป่ากุง กับ เจดีย์วัดพิมพิสารอยู่ด้านทางทิศใต้ เจดีย์วัดป่ากุงไป วัดสะพังทองนี่อาจสิบ่ทันได้เคยไป ผมขออนุญาตปิดเสียงเด้อครับ ขายของข้อยได้เงินแบงก์50ข้อยบ่ใช้ข้อยเก็บ ข้อยเฮ็ดเป็นเงินออม ได้น้อยได้หลายปานใดก็ช่างบ่ใช้ ได้เป็น2,000ก็บ่ใช้ เอาหยอดออมสินไว้ รถทัวร์ทันได้เข้า รถติดเทศกาล เข้าช้า รถทัวร์เข้าสวยๆบ่ได้ขายดอกของ เขาเจ้ามารับเอากันเมียบ้านก่อนซุมพี่น้องผู้โดยสารปิดเสียงก่อนเด้อ